แบบฝึกหัด สองจุดสี่ นะคะ ข้อหนึ่ง จงหาว่ามุมที่วัดเป็นเรเดียนต่อไปนี้ แต่ละมุมมีขนาดกี่องศา จากโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาคือเขาต้องการเปลี่ยนจากมุมที่เป็นเรเดียน ไปเป็นหน่วยองศา นะคะ ซึ่งข้อสังเกตนะคะของการเปลี่ยนมุมจากหน่วยเรเดียนไปเป็นองศาเนี่ย น้องๆจะเห็นว่ามุมเรเดียนที่เขาให้มาเนี่ยคือ จะติดค่าพายเอาไว้ใช่ไหมคะ จากสี่ข้อแรกก่อนนะคะ สี่ข้อแรกจะติดค่าพายเอาไว้ ซึ่งพายเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะ ดังนั้น เราจึง สามารถเปลี่ยนจากเรเดียนไปเป็นองศาได้โดยการ คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เข้าไปนะคะ แทนที่พายนะคะ อย่างมาดูในข้อหนึ่งนะคะ สองพายส่วนสามก็จะเท่ากับสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาส่วนสาม นะคะ สามตัด เป็นหกสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบองศาต่อนะคะ ต่อไปข้อสอง ลบห้าพายส่วนหก ลบห้าพายส่วนหกคือลบห้าคูณกับพายคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาส่วนหกนะคะหกตัด เป็นสามสิบองศาเป็นหนึ่งลบหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ ตอบข้อสาม สิบเอ็ดพายส่วนห้า สิบเอ็ดพายส่วนห้าก็คือสิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหารห้าจะได้เท่ากับ ห้า สามสิบห้า สิบหก ห้า หก สามสิบ สามสิบหกองศา สิบเอ็ดคูณสามสิบหกนะคะองศาก็จะได้เป็น สามร้อยเก้าสิบหกองศา นะคะ ต่อไปข้อสี่ สี่พาย สี่พายก็คือสี่คูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะคะก็จะได้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบองศาเป็นคำตอบนะคะ ส่วนในข้อห้านะคะจะไม่เหมือนกับข้อ หนึ่งถึงสี่ ที่ผ่านมาเพราะว่าจะไม่มี พายมานะคะจะไม่มีค่าพายมาให้เราเห็นเพราะฉะนั้นเราจะต้อง คิดขึ้นมาคิดคิดการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ขึ้นมานะคะ ก็คือ จะพบว่าพายเรเดียนเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสามเรเดียน จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือสามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหารพาย แล้วพายอันนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อีกได้อีกบ้าง ที่ไม่ใช่หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ย มันก็จะตัดกับองศากับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาข้างบน ก็จะได้ก็จะได้ค่าเป็นสามเรเดียนเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น พายอีกค่าหนึ่งนะคะที่ควรทราบก็คือพายมีค่าเท่ากับ สามจุด หนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ดังนั้นเราจะได้ว่าสามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาส่วน สามจุด หนึ่งสี่ หนึ่งหก นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น ห้าร้อยสี่สิบ หาร สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเก้า องศานะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเก้า องศา นะคะ อ่าสรุปในข้อหนึ่งนะคะ การเปลี่ยนมุมเรเดียนไปเป็นมุมองศา เรเดียนไปเป็นองศา ก็คือถ้าถ้ามีค่าพายติดมาให้เราเห็นนะคะ ให้เราคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบไปได้เลยนะคะ เพราะว่าพายมีเปรียบเสมือนหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ การเปลี่ยนพายเรเดียนเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็คือเหมือนการเปลี่ยนมุมเรเดียนเป็นหน่วยองศาแล้วนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเหมือนข้อห้าคือกรณีที่ไม่มี พายมาให้ เราก็จะต้องทำการเทียบนะคะ เทียบว่าพายเรเดียนมีค่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วถ้าเกิดสามเรเดียนล่ะ จะมีค่ากี่องศา โดยแทนค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะ ก็จะได้มุมออกมาเป็นองศาแล้วค่ะ